สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ หัวอกพ่อ น้ำตาซึม พ่อป่วย ติดเตียง ได้เห็นผ้าเหลืองลูกชาย กู้ภัยช่วยกัน ร่วมงานอุปสมบท สี่ มิถุนายน หกห้า ผู้สื่อข่าวรายงาน มีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่ง โพสต์ภาพบรรยากาศในงานอุปสมบทของพระสิทธิชัยโพทอง ที่วัดสันติธรรม ตำบลประดู่งาม อำเภอศรีเทพ เพชรบูรณ์ เจ้าหน้าที่กู้ภัย พงไหล สิบหก ศรีเทพ ช่วยกันประคองเข็นเตียงพ่อ ที่นอนป่วยอยู่บนเตียง ไม่สามารถที่จะลุกหรือเดินได้ เข้าร่วมพิธีอุปสมบทลูกชาย พร้อมระบุข้อความว่า สานต่อทุกความสุข ทางมูลนิธิขอเป็นส่วนหนึ่งของความสุขผู้ป่วยติดเตียง อุปสมบทลูกชาย สาธุ หลังจากเรื่องราวดังกล่าวถูกโพสต์ออกไป ชาวเน็ตพากันซึ้งใจประทับใจ เข้าร่วมอนุโมทนาบุญในงานบวชครั้งนี้เป็นจำนวนมาก ขณะที่นาย ทัชกิจ หนุ่มกู้ภัยเจ้าของโพสต์เล่าว่า ตนได้รับคำร้องจากทางญาติให้ช่วยเคลื่อนย้ายคุณพ่อสดใสโพทอง ที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงไม่สามารถลุกหรือเดินได้นานกว่า สามสิบ ปี จากบ้านในพื้นที่หมู่ สี่ ตำบลประดู่งาม อำเภอศรีเทพเพชรบูรณ์ เพื่อไปร่วมงานอุปสมบทบวชลูกชายที่วัดสันติธรรม ทางมูลนิธิจึงได้นำรถไปรับคุณพ่อสดใสที่บ้าน พร้อมทั้งอาสาสลับกันเข็นเตียงคุณพ่อ ร่วมในขบวนแห่นาค รอบอุโบสถ เคลื่อนย้ายเข้าโบสถ์ร่วมพิธีบวชลูกชายจนแล้วเสร็จ จากบรรยากาศงานบวชวันนี้ทำให้ตนรู้สึกประทับใจ อบอุ่น และซาบซึ้ง บ่งบอกถึงความรักบริสุทธิ์ของพ่อแม่ที่มีให้กับลูก หลังจากแล้วเสร็จพิธีทางมูลนิธิได้เคลื่อนย้ายคุณพ่อสดใสขึ้นรถเพื่อไปส่งที่บ้าน ขณะเดียวกันพระสิทธิชัยเดินมาส่งและบอกโยมพ่อว่าให้โยมพ่อรักษาตัวดีๆ กินไม่ได้ก็ให้ฝืนๆกินหน่อยนะครับ ยิ่งทำให้ตนรู้สึกประทับใจเข้าไปอีก เมื่อส่งคุณพ่อเสร็จ ก่อนกลับตนได้ขออนุญาตนำภาพและเรื่องราวอันแสนอบอุ่นนี้โพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสนุก ดอทคอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ